สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับช่อง Jna หนึ่งห้าสอง อ่า วันนี้ก็จะมานำเสนอตัว Impact Thailand นะครับ ก็เพิ่งเสร็จไป ตัวนี้ผมทำดึงซ้ายนะครับ พอดีถนัดซ้ายก็เลยทำดึงซ้าย แต่ถ้าท่านไหนอยากได้ดึงขวาก็สั่งดึงขวาได้ ครอบลำจะเป็นครอบลำคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ครอบลำจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ถังคาร์บอนไฟเบอร์ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ได้ทำการไป test เรียบร้อย ตัวนี้ผมรับประกันแค่ ห้าสิบ เมตรก่อน เพราะว่าหาที่ยิงร้อยเมตรไม่ได้ ก็เลยต้องรับประกันที่ ห้าสิบ เมตร เพราะว่าเราลองที่ ห้าสิบ เมตรในส่วนตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะทำที่ปิด ก็คือตอนนี้สั่งไปแล้ว ของยังไม่มา คือผมมองดูแล้วมันไม่ไม่ค่อย work นะครับ ก็เลยเดี๋ยวทำที่ปิด อาจจะทำเป็นหลายๆสีก็ได้อะไรแบบนี้ เดี๋ยวทำที่ปิดข้างตรงนี้ในส่วนสีก็เพิ่งไป test เสร็จก็เดี๋ยวส่งไปทำสีนะครับ ในส่วนตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เค คือเราไม่ได้ทำไว้ก่อนนะครับ ก็คือ อ่า ลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งผมถึงจะได้ทำให้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ไอ ดี ไลน์ ก็จะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอด้านล่างนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยหรือสั่งได้เลยนะครับผม ย้ำนะครับ เปิดอยู่ที่ ยี่สิบสอง เค นะครับ หรือ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับผม เล็กที่ผมใช้ก็คือจะเป็นเล็กปรับในนะครับ อ่า อนาคตถ้าลูกค้าอยากได้เล็กของท่านจิปาถะเว็บ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เล็กของท่านจิปาถะ ผมคิดเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าคนไหนเล่นอยู่ก็น่าจะรู้ว่าเลขท่านจิปาถะเป็นแบบไหน ก็รูปอยู่ด้านล่างเลย รูปตรงนี้นะครับ นี่คือเลขของท่านจิปาถะ จะเป็นเลขปรับนอก แต่ความยาวมันจะยาวออกมา ลำลำมันจะไม่เสมอกับถังนะก็คือมันจะยาวมากกว่านี้ แต่ผมว่าถ้า เล็กปรับใน ปัญหามันจะไม่ค่อยมีครับเล็กปรับในคือ เล็กปรับในปัญหาแทบไม่มีการไหลของลมนะครับ ผมว่าโอเคนะเล็กปรับใน โอเคครับจบคลิปไว้แค่นี้ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างเลยนะครับผม ที่ขึ้นไว้ให้ครับขอบคุณมากครับ